สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมภานุอนามบุตรผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับ ผมอยากจะแนะนำสนามกอล์ฟที่มาที่ไปของสนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับ คือสนามแห่งนี้ถูกสร้างมาด้วยแนวความคิดที่ว่า น้ำคนผูกพัน คนสิ่งแวดล้อม ชุมชน อุตสาหกรรม อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน เนื่องด้วยทางบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่เนี่ย ได้มีโรงเบียร์ขอนแก่นบริวเวอรี่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น จึงได้มีความคิดที่จะสร้างสนามกอล์ฟขึ้นมา เพื่อนำน้ำซึ่งได้รับการบำบัดแล้วจากโรงเบียร์ซึ่งได้เได้รับการบำบัดอย่างถูกต้องตามมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วนะครับ ปล่อยออกมาสู่พื้นที่ที่เราเรียกว่า wetland ซึ่งเราได้ปลูกหญ้า เช่นหญ้าขน หญ้าจันทบูรกก เพื่อบำบัดน้ำ อีกครั้งตามวิธีธรรมชาติ ก่อนที่จะปล่อยเข้ามาสู่สนามกอล์ฟ ไม่มีการปล่อยน้ำออกไปสู่ข้างนอกครับนำน้ำที่ได้มารดน้ำหญ้าในสนามกอล์ฟ ซึ่งผลที่ได้ก็จะเห็นว่าต้นไม้มีความอุดมสมบูรณ์หญ้าเขียวสวยงาม นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยากจะพาท่านผู้ชมมา ที่หลุมเจ็ดพาห้าของสนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับ ซึ่งจากแท่นโปรเนี่ยมีระยะหกร้อยสิบหกหลาและจากแท่น amateur เนี่ยจะมีระยะห้าร้อยเจ็ดสิบแปดหลาหลุมนี้เนี่ยทางสนามของเราภาคภูมิใจเพราะว่าได้รับการคัดเลือกจากหนังสือกอล์ฟ Asian Golf Monthly ให้เป็นหนึ่งในสิบแปดหลุมที่สวยที่สุดของปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ หลุมพาห้าหลุมนี้จะมีลักษณะที่ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งแล้วก็มี dogleg ไปทางขวา ก็ต้องตี driver ให้เต็มที่เพื่อที่จะตีช็อตสองไปให้เหลือระยะน้อยที่สุดเพราะว่ากรีนค่อนข้างเล็ก และมีทรายป้องกันอยู่ทั้งซ้ายและขวา ก็ถ้าเผื่อตีเข้าไปเหลือระยะแค่ร้อยหลาร้อย สิบหลาร้อยยี่สิบหลาท่านก็ยังมีโอกาสที่จะทำเบอร์ดี้ได้แต่ถ้าเหลือระยะ ร้อยห้าสิบหลาขึ้นไปเนี่ยรับรองว่ามีปัญหาแน่ครับที่จะตีให้อ่อน ขณะนี้นะครับเราอยู่กันที่หลุมสิบห้าพาสี่ ซึ่งเป็นหลุมค่อนข้างสั้นระยะจากแท่นทีโปรเนี่ยจะระยะประมาณสามร้อยสามสิบหลาซึ่งนักกอล์ฟอาชีพที่ตีไกลสามารถจะตี one on ได้เลยแต่ว่าถ้าใครที่จะเสี่ยงหวังตี on ก็ต้องระวัง น้ำทางด้านขวาของกรีนให้ดีนะครับ สำหรับแท่นของทีนักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยระยะจะจะจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบหลาซึ่งแน่นอนนักกอล์ฟสมัครเล่นสมัยนี้ค่อนข้างตีไกลสามารถตี one on ได้เลยเหมือนกัน แต่ถ้าตีไม่ on เหลือระยะแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ หลาก็ไม่ใช่ว่าจะได้เบอร์ดี้ง่ายนะครับเพราะกรีน อย่างที่ท่านนักกอล์ฟเห็นอยู่เนี่ยกรีนจะมีลักษณะที่ค่อนข้างยากต้องมีความแม่นยำมาก ถึงจะโยนลูกเข้ามาแล้วทำเบอร์ดี้ได้อย่างง่ายดาย ขณะนี้นะครับเรายืนกันอยู่ที่หลุม สิบแปด พาห้า ซึ่งเป็นหลุมจบของสนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับ ระยะของจากแท่นทีนักกอล์ฟอาชีพ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หลาสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ หลา หลุมนี้ที่มีเสน่ห์ก็คือ ท่านนักกอล์ฟที่ตีไกลสามารถจะตีสอง on ได้แต่ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะหน้ากรีนทางด้านขวาจะเป็นน้ำหมด ถ้าท่านเสี่ยงท่านมีสิทธิ์จะตกน้ำ แต่ถ้าในการแข่งขัน สกอร์ของท่านตามอยู่ท่านมีสิทธิ์จะบุกได้เพราะฉะนั้นหลุมนี้เป็นหลุมที่หลายๆครั้งมีส่วนในการตัดสินผลการแข่งขันของนักกอล์ฟอาชีพ